ฝากลูกสาวลาอีกผู้หนึ่งนะครับอายุซ้ำกันเลยกับน้องอาอายสกุณาพร ปีครับอย่างสิบสองน้องปีต้าไปพิธิดาครับฝากเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องชาวตำบลขอใหญ่พี่น้องชาวบ้านดอนแค้นแม่เนี่ยยกมือให้ยังล่ะ อายุซ้ำกันอ่ะ สิบสองบ่อีกสิบสองปีบ่ยั่งบ่ละ โอ้ยจะเป็นมึงอยากสิบสองเนาะอีฟ ให้น้องเขาลองสักก่อนไปน้องวีตาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังครับผมวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดใดก็ลูก
จังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนะครับผมฝากไปดูเป็นต่อพี่น้องน้ำเนียกันแล้วกันครับ อาจารย์โอเคป่ะนี่ ไม่เป็นย้อนสร้างแม่กำนันบ่เหรอ ฝากน้องวีต้าครับผมนักเอกน้อยอายุสิบเอ็ดปีครับ เป็นผู้กันกับน้องอาไอสกุณาพรครับพี่น้องครับ
ลัดสายลมวอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นงาน เบิดอะไรใจทอดพอ น้ำตา หน้าแฟนแฟนโห โห ยคนงามเออ เพื่อนลำเปล่าผู้บ่าวเดินให้มาเจอสาวนี้ยังละเมอไม่มีเงาไอ เราลอยแล้วหัวใจน้องขาด แต่น้ำสาดแสงตะเวนสวนกับเดลใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำอายทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่แค่สาวน้อยมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจ น้ำตาเศร้านาดินร่วงอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำปาวอายไม่ห่วงสาวเขื่อนลำ ปาว เย้พี่จ๋าสาวลำปางมีบังเรือให้และที่กันใหม่สงสารบอก เจอแต่เลยอยู่คนเดียวเดียวตายแต่เดียวอันให้บ่มานอน คัดของละคัดของเดียวได้หรือใจไอ้บ่เฉลยมึงเหนือหรือว่ามึงเลยก็ไม่เคยใส่ตากัน พักเดียวนั้นก็คือไอ้ลงจนตายเพื่อเราไปคุณแต่เช้ายันบ่ายจะสวนหรือว่าบุญของเรา บุญของเราบอก เจ็บพี่จ๋าเหลือแห่งปีบางดีบางหัวบางหัวไม่บอกเลยก็บ่สนหักที่ต้นขอปากกะลังอายก็ยังดูหาบ่มีบางเวทางเดียวจะละบันไดต้นเก่าทุกคำแรงคำเสาไอ้บัวมาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตาลางเองอยู่ลำเปล่าอยู่ลำเปล่า ขัดของเดียวได้ขัดของละขัดของเดียวได้หรือใจไอ้บ่เฉลยไปถึงเดือนหรือบอกมึงเลยก็ไม่เคยใส่ตากันเลย พักเดียวนั้นก็คือไอ้ลงจนตายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายจะสวนหรือว่าบุญของเราบ่มีหรือว่าบุญของเราบ่มีเหลือแห่งปีบางดีมองเหลือแห่งปีบางดีมอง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 ไม่บอกเลยก็บ่สนหักที่ต้นเขาก็กำลังไอ้ก็ยังหาบ่มีบางเวทางเดียวเสละมันได้ต้นเก้าทุกแรงของเก่า มาใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่ใจอ่อนลาคุณพี่ไปใส่น้ำตาลางเองอยู่ลำเปล่าอายุลำเปล่า